สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญญาพร นิสัยหมั่น หกหกบัญชีสองรหัสศูนย์สี่สี่ค่ะวันนี้อยู่ที่ ฟาร์มหมูป้าฉิมค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อย
อืมฉันนางอุบลแก้วบุญตอง ชื่อเล่นจริง
ทำไมถึงเลือกอาชีพนี้
คือ ว่า ใจละว่างตรงว่าเลี้ยงหมู
เริ่มเลี้ยงหมูมานานแค่ไหนแล้วคะ
อ่าเลี้ยงหมูมาปีแล้ว
เลี้ยงหมูมาห้าปีแล้ว ตอนนี้มีหมูกี่ตัวคะ
มีชื่อสิบตัว
สิบตัว เอ่ออาหารหมูจะให้เป็นแบบไหนคะให้กี่ครั้งต่อวัน
ให้ให้เรื่องความต่อวันต่อเจ้า ต่อใต้ แต่ก่อนคือให้คุณตะกอนกับหมูตรงนี้ไปคม
ต้องดูแลหมูแบบไหนคะวัคซีน
ตะกอน คือให้ให้ ที่ได้ ตาเล็กตัวคือเลี้ยงไปคงไปเลี้ยงเมื่อกันที่ลูกวัวของวัว
อ๋อ แล้วก็อุปสรรคที่เจอบ่อยในการเลี้ยงหมูคืออะไรคะ คอกวัว แล้วก็เลี้ยงหมูขายที่ไหนคะขายยังไง
ใช่คือ ไม่จำเป็นตรงว่า ถ้าไปจากคือแล้วแต่ แต่ว่าเคยมาก็ถ้าเกแต่ว่าอะไรพูดมันก็ ให้ตัวเอง
แล้วเวลาขายที่ราคาขึ้นเหลือเท่าไหร่คะ
ควายเส้น ใจก็ที่เราใจก็
แล้วหมูตัวหนึงประมาณกี่บาทคะ
เบิ้ลซึ่งเบิ้ลเนื้อกับ ไม่ไม่
รายได้จากการขายได้ต่อเดือนกี่บาทคะ
มันมันไม่แน่นอนหมูบอกว่าคือหมูกับเสียงสายเสือมั่งอะไรแบบนี้ไงมันไม่แน่นอนว่า เรื่องหมูลงหมูโลก
ก็มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ
เสียขาไปแล้วนะ
ค่าที่ค่าไฟเดือนกี่บาทคะ
โอ้ย
หนึ่งร้อย
นี่เลย
แล้วก็ ค่าอาหารกระสอบละกี่บาทคะ
ร้านชอบกาตา หมูคนกาชอบ ร้อง กาแบบว่า
แต่ว่าแล้วต่อเดือนค่าอาหารตกเหลือกี่บาทคะ
มันมันแล้วแต่หมูคือว่าหมู
แล้วก็ค่ายาและเวชภัณฑ์ต่อเดือนตกกี่บาทคะ
ไม่ไม่เกิน ไม่เกินกัน
ไม่เกินพัน
ไม่เคยคิดแต่ไรเพราะว่าหมูมันไม่ไก่นี่ผมไม่แล้วก็คืออ่าปกติที่ส่งเสียอย่างเดียวหมู คือ